อุ้ยยังไงนักแสดงสาวควงหนุ่มออกเดท แต่เอ๊ะวันนั้นไม่ใช่คนนี้นะแม่ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้สวยวันสวยคืนสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตแตงโมนิดาวัชระวีรพงศ์ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะรุ่งทั้งงานและความรัก อย่างเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่เธอนั้นได้ลงภาพคู่กับแฟนหนุ่ม ที่ตอนนี้คบหาดูใจมาได้ร่วม 2 ปีแล้ว แถมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ภาพของเธอในรายการแฉยังเป็นที่ฮือฮาเพราะตอนนี้ดูสวยออร่ามากขึ้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของแตงโม เธอได้โพสต์ภาพสุดหวานทานอาหารบนโต๊ะกับหนุ่มหล่อ โดยโพสต์นี้ได้ระบุแคปชั่นว่า "We are the perfect match as always. PS The first Valentine's Day of this year." หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามากดส่งหัวใจกันมากมาย แต่หนุ่มคนนี้จะใช่หนุ่มหวานใจหรือเปล่า คงต้องรอให้สาวแตงโมออกมาพูดเองจะดีกว่านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ